ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นหัวข้อค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ แบบนี้เราจะเอาสิ่งเราได้นะครับ ไปถ่วงน้ำหนักและหารด้วยน้ำหนักทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างเช่นข้อนี้ จงหาเกรดเฉลี่ยนะครับ เราก็จะเอาเกรดเฉลี่ยจะเท่ากับ เอาเกรดนะครับที่ได้ไปคูณกับหน่วยกิตนะครับ ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น สอง คูณด้วย สองจุดห้า นะครับ บวกกับเกรดที่ได้คือ สี่ นะครับ ไปคูณกับหน่วยกิตข้างบน ก็คือ หนึ่ง นะครับ บวกกับเกรดที่ได้ก็คือ สาม นะครับ ไปคูณกับหน่วยกิตข้างบน บวกกับเกรดที่ได้นะครับ ก็คือ สี่ ไปคูณกับหน่วยกิตข้างบนนะครับ หารด้วยจำนวนหน่วยกิตทั้งหมดนะครับ ก็คือเอา สองจุดห้า มาบวกกับ หนึ่ง นะครับ มาบวกกับ หนึ่ง แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แบบนี้ ข้างล่างนะครับ บวกกัน เอา สองจุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็เป็น สาม สาม บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง ข้างล่างก็จะกลายเป็น ห้า นะครับ ตัวบน ก้อนนี้ สองจุดห้า คูณ สอง ได้ ห้า นะครับ บวกกับ สี่ คูณ หนึ่ง ได้ สี่ บวกกับ สาม คูณ หนึ่ง ได้ สาม นะครับ และบวกกับ สี่ คูณ ศูนย์จุดห้า ก็จะกลายเป็น สอง นะครับ แบบนี้บวกกัน เอา สาม บวก สอง นะครับ บวก ห้า ก็จะกลายเป็น สิบ นะครับ สิบ บวก สี่ ก็เป็น สิบสี่ นะครับ หารด้วย ห้า แบบนี้ก็จะไปคูณ สอง กับ สอง นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบแปด ส่วน สิบ เกรดเฉลี่ยก็เลยตอบ สองจุดแปด นะครับ ต่อมาดูตัวอย่างกันนะครับ ข้อสอบโอเน็ตปี ห้าสิบ นะครับ โจทย์ถามว่าเกรดเฉลี่ยของนายคณิตนะครับ ในม สี่ เป็นเท่าไหร่ แบบนี้ เกรดเฉลี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็น เอาเกรดนะครับ คูณด้วยหน่วยกิตข้างบนให้หมดเลย เอาเกรดตัวนี้คูณหน่วยกิต เอาเกรดตัวนี้คูณหน่วยกิตข้างบน เอาเกรดตัวนี้คูณหน่วยกิตข้างบนนะครับ ก็จะกลายเป็น สองจุดห้า คูณด้วยหนึ่งนะครับ บวกกับ สาม คูณกับหน่วยกิตคือ หนึ่งจุดห้า นะครับ บวกกับ สามจุดห้า คูณด้วยหนึ่ง และบวกกับ สอง คูณกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ทั้งหมดหารด้วยจำนวนหน่วยกิตทั้งหมดนะครับ ก็คือ หนึ่ง บวกด้วย หนึ่งจุดห้า นะครับ บวกกับ หนึ่ง แล้วบวกกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ แบบนี้ข้างล่างบวกกันนะครับ ครูก็จะเอา หนึ่งจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า ก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น สาม สาม บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง ก็จะกลายเป็นข้างล่างคือ ห้า นะครับ ต่อไปตัวบนตัวแรก สองจุดห้า คูณ หนึ่ง ก็ได้ สองจุดห้า นะครับ บวกกับ หนึ่งจุดห้า คูณ สาม ก็จะกลายเป็น สี่จุดห้า บวกกับ สามจุดห้า คูณ หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สามจุดห้า นะครับ และสุดท้าย หนึ่งจุดห้า คูณ สอง นะครับ ก็จะกลายเป็น ส ม จากนี้ก็บวกตัวเลขกันนะครับ ครูเอา สองจุดห้า นะครับ ไปบวกกับ สี่จุดห้า ก่อน ก็จะกลายเป็น เจ็ด นะครับ เจ็ด ไปบวกกับ สาม ก็จะกลายเป็น สิบ นะครับ สิบ บวกกับ สามจุดห้า นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบสามจุดห้า หารด้วย ห้า นะครับ ต่อไปครูใช้ไม้ห้าตัด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ห้า สอง สิบ เหลือเศษ สาม ผ่านจุดใส่จุดนะครับ ห้า เจ็ด สามสิบห้า เพราะฉะนั้นเกรดเฉลี่ยก็เลยตอบ สองจุดเจ็ด นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ โจทย์ถามย้อนกลับว่าถ้าเกรดเฉลี่ยรวมได้ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ และภาษาจีนนะครับ คิดเป็นกี่หน่วยกิต นี่ก็เป็นการคิดย้อนกลับนะครับ ก็ตั้งว่าเกรดเฉลี่ยคือ สาม จะเท่ากับ สอง คูณกับ สอง ตรงนี้นะครับ บวกกับ สามจุดห้า คูณกับ สอง นะครับ บวกกับ สี่ คูณกับ x นะครับ แล้วบวกกับ สาม คูณกับ หนึ่ง ทั้งหมดหารด้วยหน่วยกิตนะครับ หน่วยกิตก็คือ สอง บวก สอง บวกด้วย x แล้วก็บวก หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น สาม เท่ากับ อันนี้ได้ สี่ บวก สามจุดห้า คูณ สอง ได้ เจ็ด นะครับ บวกกับ สี่ x และบวกกับ สาม นะครับ ทั้งหมดหารด้วย สอง บวก สอง ได้ สี่ บวก หนึ่ง ก็จะกลายเป็น ห้า บวก x นะครับ แก้สมการย้าย ห้า บวก x ขึ้นไปคูณฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น สาม วงเล็บเปิด ห้า บวกด้วย x จะเท่ากับ อันนี้บวกเลขนะครับ ครูเอา เจ็ด มาบวกกับ สาม ก่อนนะครับ ได้ สิบ สิบ บวก สี่ ก็จะกลายเป็น สิบสี่ นะครับ บวกด้วย สี่ x กระจาย สาม เข้ามานะครับ ก็จะกลายเป็น สิบห้า บวกด้วย สาม x เท่ากับ สิบสี่ บวกด้วย สี่ x นะครับ จากนี้ย้าย สาม x มาลบ สี่ x นะครับ ก็จะเหลือ x เดียว ย้าย สิบสี่ มาลบ สิบห้า นะครับ x ก็คือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะครับ หน่วยกิตของภาษาจีน ก็จะมีหน่วยกิตทั้งหมด หนึ่ง หน่วยกิตนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ